สอบระบบเสียงเท่านั้นนะครับนะกับวงดนตรีรำวงย้อนยุคตุ๊กตุ๊กมิวสิกนะครับวันนี้ได้สนุกกันแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวเราจะมีบัตรนะครับจำหน่ายนะครับบัตรใบหนึ่งยี่สิบบาทนะครับทำบุญร่วมกับวัดนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเราเข้าถวายนะครับวัดหนองผักชีหรือวัดราชนิยมธรรมของเราทั้งหมดเลยนะตอนนี้เราใกล้เวลาแล้วนะครับนะเรามีศิลปินรับเชิญนะครับมายัง มาเลยครับมาเลยมาแล้วมาเลยสิครับมาอยู่ไหนด้านนี้มาด้านนี้ครับมาด้านนี้เลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าวัดราชนิยมธรรมของเรานั้นนะครับคึกคักไปด้วยพี่น้องประชาชนที่เดินทางมานะครับเที่ยวงานวันลอยกระทงปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สามแล้วนะครับที่เราจัดต่อเนื่องกันมานะครับแล้วก็ปีนี้ก็นะครับยิ่งใหญ่ขึ้นนะกว่าปีที่แล้วนะครับเพิ่มวันงานขึ้นมาอีกหนึ่งวันคือเมื่อวานนี้วันที่สามสิบนะครับตุลาคมและวันนี้เป็นวันที่สองครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับ นะครับนะฉะนั้นก่อนที่เราจะถึงพิธีการสำคัญนะครับในวันนี้นั่นก็คือการเปิดงานสืบสานประเพณีวันลอยกระทงวัดราชนิยมธรรมหนองผักชี
ถือโอกาสถวายสังฆทานอุทิศบุญกุศลตามส่งให้กับบรรพบุรุษ อาเชิญจะโยมจ๋าต่อสายพระป่าหาวันนี้หนึ่งร้อยบาท
นะครับนะแล้วก็เมื่อเราทำการเปิดนะครับ งานประจำปีของเราแล้วนะครับก็จะมีการประกาศผลรางวัลนะครับวันนี้นะครับเรามีการประกวดนะครับสี่ประเภทนะครับสามประเภทเป็นการประกวดและหนึ่งประเภทเป็นการใช้แมวมองนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือการขับร้องเพลงลูกทุ่งนะครับนะในรุ่นนะครับเยาวชนก็คืออายุตั้งแต่แปดปีถึงสิบห้าปีนะครับประเภทที่สองก็คือการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งในประเภทประชาชนทั่วไปนะครับประเภทที่สามคือการประกวดการประดิษฐ์กระทงนะครับขณะนี้ผลคะแนนมาที่มือผมแล้วเดี๋ยวจะประกาศผลคะแนนการประดิษฐ์กระทงและประเภทที่สี่ไม่ใช่การประกวดครับแต่เป็นการให้แมวมองให้คณะกรรมการไปเดินนะครับดูคนที่แต่งกายสวยงามในวันนี้นะครับนะตามกติกาคือแต่งชุดไทยมาร่วมลอยกระทงในวันนี้ท่านจะถูกเรียกชื่อมานะครับแล้วจะมีของที่ระลึกมอบให้กับผู้ที่แต่งกายยอดเยี่ยมในวันนี้ด้วยนะครับนะฉะนั้นวันนี้สนุกกันแน่นอนครับแต่การแต่งกายยอดเยี่ยมนะครับเราจะประกาศกันตอนประมาณสามทุ่มครึ่งนะให้พี่น้องประชาชนเดินเข้ามาเที่ยวงานกันเยอะก่อนนะครับแล้วจึงจะประกาศนะครับนะฉะนั้นขอขออนุญาตเรียนให้ทราบนอกจากนั้นคืนนี้เราจะมีพิธีถวายผ้าป่าลอยฟ้า กลางแจ้งด้วยกันนะครับในเวลาประมาณสี่ทุ่มตรงฉะนั้นถ้าพี่น้องไม่รีบกลับนะครับอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับเดี๋ยวเราลำวงกันรำวงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถวายพระป่าลอยฟ้าหน้ามณฑปหลวงพ่อสูงด้วยกันนะครับเป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้ร่วมกันมาลอยกระทงในวัดหนองผักชีประจำปีหกสามในครั้งนี้ครับ ศิลปินรับเชิญของผมพร้อมหรือยังเอ่ยนะก่อนที่จะถือพิธีการนะครับจะขออนุญาต
ตามกำลังศรัทธานะสำหรับปล่อยปลา ปล่อยปลาให้โยมทำบุญตามกำลังศรัทธาเลย
มาเลยครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเอ็ม นะครับ เชิญทั้งสามท่านครับเชิญครับ
สวัสดีครับ พอทราบอายุควันตาละน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปิบปิบ น้องอายุสามสิบโอ้สามสิบทั้งนั้นเลยสามสิบทำไมยังสวยไม่คิดจะเต้นกันเลยเหรอยังเต่งยังตึงยังตังอะน้องเอ๋ยเอ้ย ไม่มีไม่มีเนื้อให้ดูด้วยตายแล้ว ยิ้มก็หวานเสียด้วยป้าป่วยยังนอนตาแป๋วเอามาช่วยผมร้องหน่อยเอาเถอะ
โอ้โห
เดี๋ยว
เท่าไหร่ฮะ
สามสิบ หกสิบเขาบอก
ไม่เชื่อหรอกโกหกในวัดด้วย
เขาบอกหกสิบ
อ่า
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาละน้องเอ๋ยมามา
มะพร้าวเนื้อต่างละน้องเอ๋ยมาบันละเอามาตอน อ้าวห้าสิบโอเค โอ้แม่แก้มสองเหลี่ยม
สาม
สามสิบอ่ะดูเสียงสวย
สวย แต่แล้วเอ้ยโอ้ยมีโอ้โหมีมาลัยด้วยเว้ย
โอ้โห มีพวงหลีดด้วยนะฮะ
เฮ้ยพวงมาลัยพวงมาลัย
เออพวงมาลัยนะครับผม
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยร้องแล้วได้
โอ้โห ขอบคุณมากฮะ
เดี๋ยว ร้องทั้งวันนะวันนี้
อะท้อใครจะเชื่อโอ้แม่บุญเหลืออายุมากแล้วโอ้สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วสิจนหน้าจีบ
โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาละน้องเอ๋ยมามาเอามาต่อสามสิบ
ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยี่สิบสามสิบสี่สิบโอ้แม่แก้มสองอีบ
สาม
สามสิบอะ
ทำไม
ดูสิ
แม่ ปับปับโอ้โห
เรียบร้อย
จบแล้วเหรอ
จบไปอย่างไม่น่าเชื่อ
อะไรนะฮะ
ฮะ
เพลงหนึ่งเอามาอีกพันหนึ่ง อะไรนะ
เออ
เพลงละพันนะ
อ่ะฮะถ้า
อะไร
ใครอยากให้พวกเราร้องต่อก็กำแบงค์พันแล้วเฟี้ยงขึ้นมาบนเวทีนะครับผมนะฮะ มันไม่ยากนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยอีกเหมือนกันนะครับวันลอยกระทงนะครับผมนะฮะ
อ่าทางนู้นก็จะมีกิจกรรมลอยกระทง
อ่า ครับผม
ทางนี้ก็ใครอยากจะร่วมทำบุญ
ฮะ
อ่านี่ก็โซนนี้เลย
ใช่ครับผมนะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นใครไม่รู้นะครับเอาเมียนะฮะขึ้นกระทงแล้วลอยไปแล้วนะครับผมนะฮะ
อ่าที่ไหน เฮ้ยบ้าจะบ้าไม่ใช่เออ
ลองลองดูก่อน
แล้วต่อไปเพลงอะไรครับ
พูดอะไรพูดอะไรอ่ะ
โอเค
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊บ เอาช่วยกันเต้นหน่อยข้างหลังอ่ะ
โอ้โห สาวนี่ดิ้นกันหัวควิดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ฮันแน่ อะจะจะจ้า
เยี่ยมเลยอ้าว เฮ้ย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 
มาทำไมให้อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับ
จะไปไม่ลาดีนะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังก็นั่งน้ำตา
หัวเต้นเพราะกว่าว่ะ น้ำตาล่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าละทิ้งเกี่ยวขาดไทย ไว้เมื่อเดือนเก้าจะสุขสกาว
เกิดมา ทำไมเอ้าพี่ชายร้องมา ไอ้บ้า
มึงร้องไม่เป็นแล้วมึงมาเอาพวงมาลัยเขาไอ้ไอ้นี่ อะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันละจำได้ไหมแล้วเป็นคุณนายกี่วันละจังน่าสงสารกันนี่กันละกะโอดทำเป็นเศร้าให้เราเหงาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยแล้วก็อาจจะมี ที่นี่ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่นึกถึงพี่ขอให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า ใครตีกองทอมปะ เฮ้ย เฮ้ยจ้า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  นิมนต์เจ้าบ้านลุกขึ้นมาเต้นด้วยนะฮะเฮ้ยจ้าจ้าจ้า
เฮ้ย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  ใจตกมาเฮ้ยมาทำไม
มาทำไมให้อายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
เฮ้ยเอาขโมยขโมยขโมย
วันจะไปมาเฮ้ยเขาเอาไปเก็บ
อ๋อ
กันนี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังและนั่งตามอาลวงมันเจ็บใจสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าละทิ้งและเที่ยวขาดไทยไว้เมื่อเดือนเก้าเอาสู่สกาวกลับมา
เจ็บใจสวง เกิดมา
ทำไม
เฮ้ย
เอาคงจะโดนเขาทิ้งแล้วไปเฮ้ยจ้าป้าไงเจ้าขอบคุณครับ
คงจะโดนเขาทิ้ง เฮ้ยเอาไปแล้ว ด่าเศร้า
เข้า อะไร
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันละเธอจำได้ไหมแล้วเป็นคุณนายกี่วันละฉันน่าสงสารกันนี่กันละโอ้โอ้ทำเป็นเศร้าให้เราเหงาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย
เฮ้ยยังไม่จบเลยเพลงนี้มันนานจังวะ
หาคนร่ำรวยแล้วก็อาจจะมี ปีนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรี
ทีนี้ สุดยอด ขอบใจ
รุ่นนี้ร้องได้ไงวะ พี่ก็ให้โชคดีโชคดีนะพี่ไม่ว่า เนี่ย ผมบอกกับพี่นักดนตรีแล้วเห็นไหมเนี่ยว่าติ๊บดีจะตายให้เล่นกับพวกเรา นี่เขาบอกให้อีกเพลงละพันนะเนี่ย
ฮะแน่
ฮะ